ไปสอบถามจากโฆษกกระทรวงกลาโหมฝ่ายการเมืองกันเลยครับคุณจิรายุส ห่วงทรัพย์ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับพี่ยุครับ
ครับสวัสดีครับคุณตั้มคุณจ๋าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
คำถามแรกคงต้องถามอย่างตรงไปตรงมาคือท่านนายกบอกว่าเมียวดียังไม่แตกแต่ว่าทางการทหารหลายคนก็รายงานมาว่าณตอนนี้หลังจากนะครับหน่วย275แตกพ่ายก็แทบจะเรียกว่าเมียวดีแตกแล้วสุดท้ายทางการข่าวของกลาโหมเมียวดีแตกหรือยังครับ
ครับขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการประชุมร่วมกันนะครับกับท่านผู้อำนวยการกองยุทธการกองทัพภาคที่3ท่านประเดชพิเศษชนการแสงสอนนะครับแล้วก็
ครับ
ท่านแม่ทัพภาคที่3นะครับท่านพลโทประสานแสงสิริลักษณ์ท่านสรุปสถานการณ์ให้ฟังนะครับผมก็ขออนุญาตนำเรียนในส่วนของกองทัพภาคที่3นะครับซึ่งดูแลพื้นที่ในอำเภอแม่สอดอำเภอท่าสองยางที่พบพระแล้วก็อุ้งผางนะครับ สถานการณ์สะพานมี2สะพานนะครับถ้าเกิดท่านใดเคยไปอำเภอแม่สอดเนี่ยนะครับเราวิ่งถึงจังหวัดตากเลี้ยวซ้ายไปประมาณเกือบ100 กิโลเนี่ยจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเมยอันนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนสองฝั่งเนี่ยเดินทางไปมาหาสู่กันเช้านี้ได้รับรายงานว่าเปิดอยู่นะครับก็สามารถที่จะเดินไปมาได้ก็คือผ่านทางระบบตรวจคนเข้าเมืองอะไรต่างๆของกองทัพภาคที่3ที่เขาแจ้งมานะครับส่วนสะพานที่2ที่เลยไปทางซ้ายหน่อยเนี่ยนะครับจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นการขนส่งสินค้าเป็นหลักนะครับเช้านี้ก็เปิดให้บริการอยู่ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับส่วนสถานการณ์ล่าสุดตอนเช้าวันนี้เนี่ยทางกองทัพภาคที่3นะครับก็ได้เพิ่มมาตรการในการลาดตระเวนเฝ้าตรวจริมแม่น้ำเมยนะครับโดยถนนสายหลักที่ถ้าเกิดเราวิ่งถึงอำเภอแม่สอดแล้วเราเลี้ยวขวาขึ้นไปที่จะไปถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือว่าไปที่อำเภอปายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แนวเส้นทางนั้นเนี่ยก็จะมีด่านเฝ้าระวังเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็มีการเพิ่มหน่วยมาตรการในการเฝ้าตรวจริมแม่น้ำเมยแล้วก็หมู่บ้านต่างๆนะครับโดยกองกำลังนเรศวรเนี่ยนะครับก็ใช้หน่วยที่เราเรียกกันว่าหน่วยราชมนูนะครับเป็นก็เรียกทหารเสือพระเจ้าตากนะครับก็มีกองกำลังพอสมควรในการลาดตระเวนบริเวณดังกล่าวทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับสถานการณ์ผู้อพยพเนี่ยยังถือว่าอยู่ในระดับปกตินะครับท่านผู้อำนวยการกองยุทธการก็นำเรียนบอกว่าจะมีพื้นที่พักพิงซึ่งมีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2527 นะครับที่ตั้งอยู่ที่อำเภอท่าสองยางอำเภอพบพระอำเภออุ้งผางถ้าเกิดท่านใดเคยเที่ยวชายแดนเนี่ยนะครับจะเห็นเป็นบ้านเยอะๆบนภูเขาอะไรนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ติดกับแนวชายแดนนะครับแต่ว่าเข้ามาในฝั่งไทยซึ่งมีมานานแล้วก็ยังถือว่าอยู่ในสถานการณ์ปกติครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมสถานการณ์ตอนนี้แนวชายแดนหลายพื้นที่ยังปกติไปมาหาสู่กันได้2ประเทศแต่ว่ายังไม่ได้มีรายงานชัดเจนว่าถ้าเอาในใจกลางเมืองเมียวดีจริงๆนะตอนนี้เบ็ดเสร็จหรือยังยังไม่มีรายงานใช่ไหมครับ
อืม
เมื่อวานนี้ทางกองทัพภาคที่3ก็ได้มอนิเตอร์นะครับก็พบว่ามีสื่อมวลชนไทยชื่อดังนะครับนั่งรถข้ามสะพานแม่น้ำเมยไปแล้วก็ไปเขาเรียกไลฟ์สดนะครับที่ตัวเมืองเมวดี
ครับ
ผมเนี่ยเดินทางโดยรถยนต์มาตลอด 10-20 ปีนะครับเข้าไปในระบบคาราวานที่อำเภอเมียวดีที่จังหวัดเมียวดีเนี่ยนะครับถ้าข้ามไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นเมืองอยู่ประมาณสักถ้าผมคาเนด้วยสายตาก็ประมาณสัก
ค่ะ อืม
4-5 ตารางกิโลเมตร
ครับ
นะครับตรงนั้นเนี่ยขณะนี้ทางกองทัพภาคที่3ก็เฝ้าดูสถานการณ์ก็เห็นว่ายังปกติอยู่นะครับก็ยังเป็นการค้าขายกันไปมานะครับก็ยังถือว่าสถานการณ์ช่วงเช้าวันนี้ยังคงปกติแต่ว่าทางกองทัพภาคที่3ก็เฝ้าระวังนะครับทั้งแนวชายแดนทั้งท่าสองยางพบพระอุ้งผางครับ
ครับแล้วที่มีรายงานนะครับพี่ยุว่ามีผู้อพยพอาจจะมาพักค้างแรมดูสถานการณ์ตามโรงแรมตามที่พักในบ้านเรารวมๆ
อืมค่ะ
15,000 คนแล้วถ้านับตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนเรื่องนี้ตัวเลขจริงไหมครับ
สรุปตัวเลขไม่ชัดเจนนะครับเนื่องจากหลายท่านเนี่ยก็เป็นการข้ามมาทำมาค้าขายอยู่ที่ฝั่งแม่สอดก็เยอะถ้าเกิดเราไปที่ตลาดริมเมยนะครับจะเห็นตลาดเยอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องชาวฝั่งเมียนมาบ้างฝั่งไทยบ้างค้าขายกันไปมานะครับ
ค่ะ
ส่วนสถานการณ์ในโรงแรมต่างๆเนี่ยเท่าที่สอบถามก็เป็นปกติโดยเฉพาะในช่วงของสงกรานต์เนี่ยถ้าไม่มีสถานการณ์ก็จะเต็มอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสอบถามทางภาค3เนี่ยท่านก็บอกว่ากิจกรรมงานวัดต่างๆงานบุญงานอะไรต่างๆที่อำเภอแม่สอดพบพระท่าสองยางอุ้งผางเนี่ยยังจัดเป็นปกตินะครับเพียงแต่ว่ากองกำลังของฝ่ายความมั่นคงเนี่ยก็เสริมกำลังเข้าไปเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยเพราะว่าพี่น้องคนไทยอยากจะไปไหว้พระสักการะอะไรต่างๆซึ่งถือว่า3อำเภอนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะคึกคักก็ยังคงต้องดูแลอย่างเต็มที่ครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะเราเห็นผู้บัญชาการกองทัพอากาศนะคะยืนยันความพร้อมว่าหากมีการลุกล้ำน่านฟ้านะคะจะพร้อมตอบโต้ภายใน5นาทีอันนี้เป็นความพร้อมของกองทัพอากาศนะคะเหล่าทัพอื่นๆล่ะคะเตรียมความพร้อมขนาดไหนคะถึงตอนนี้คะ
คือผมเชื่อว่าทุกกองทัพเนี่ยเรามีประสบการณ์ในสถานการณ์มาตลอด 10 ปีที่ผ่านมานะครับตามแนวชายแดนฝั่งตะวันตกเนี่ยนะครับก็ทางกองทัพบกก็ดีนะครับกองบัญชาการกองทัพไทยหรือว่ากระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ได้เตรียมการอย่างเป็นระบบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการบูรณาการร่วมกันครับเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนฝั่งไทยสวัสดิการสวัสดิภาพนะครับหรือว่าความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งอย่างที่ผมนำเรียนครับปกติเราจะไม่ค่อยได้ยินชื่อทหารเสือพระเจ้าตากหน่วยราชมนู
ค่ะ อืม อืม
นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังนเรศวรที่มีอยู่กว่า 3,000 นายเนี่ยนะครับซึ่งดูแลตั้งแต่แนวชายแดนตั้งแต่จังหวัดตากเชื่อมไปจนถึงแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะครับก็มีการเตรียมความพร้อมก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนส่งใจไปให้กับทหารแนวชายแดนนะครับที่ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลาช่วงสงกรานต์เลย
ค่ะ
อืม
ต้องดูแล 2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็
อืม
ครับ
ดูแลชายแดนส่วนที่2ก็ดูแลเรื่องการเดินทางทั่วประเทศซึ่งรัฐมนตรีได้สั่งการมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วครับ
ค่ะส่งกำลังใจนะคะยืนยันหน่อยสิคะว่ากองทัพไทยพร้อมรับมือในทุกมิติที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ
ครับ
จากประสบการณ์ผมก็เชื่อว่าเขาปฏิบัติการกันอย่างมีระบบมีขั้นมีตอนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดภาวะปกติอาจจะได้ลาบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็อย่างที่นำเรียนครับก็คงจะต้องสแตนบายนะครับเผื่อมีอะไรเหตุการณ์ปัจจุบันทันด่วนเนี่ยนะครับกองทัพก็สามารถที่จะเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนตามแนวตะเข็บชายแดนได้ครับ
ค่ะ
ครับทีนี้มันมีรายงานเข้ามาล่าสุดนะครับท่านโฆษกว่า ทางทหารเมียนมาของกองพัน 275 ค่ายผาซองกว่า 200 คนนะครับมีการหนีมาพักอยู่ที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ตรงเชิงสะพานฝั่งบ้านเขาเนี่ยประมาณ 200 นายนะครับก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับบ้านเรา แต่เหมือนว่าเขาหนีมาอยู่ตรงนั้นเรื่องนี้มีข้อมูลไหมครับ
คืออย่างนี้ครับพอเท่าที่ฟังจาก ผู้แทนของกองทัพภาคที่3เนี่ยนะครับ
ค่ะ
สถานการณ์วันนี้เนี่ยคนที่ไปยืนหรือว่าคนที่มาอที่จะข้ามแดนเนี่ยมันแยกไม่ออกนะครับว่าคนไหนเป็นทหารเป็นพลเรือนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แต่งกายพกพาอาวุธไม่ได้ใส่ชุดทหารกันแล้วนะครับก็ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ฝั่งไทยก็เฝ้ามองอยู่นะครับชายแดนก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าการข้ามแดนผ่านระบบตรวจคนเข้าเมืองก็ดีในประชาคมอาเซียนของเราเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการถ้าเดินทางผ่านแดนมาอย่างถูกต้องก็สามารถที่จะข้ามฝั่งเข้ามาได้ตามปกติวันนี้คนไทยก็ข้ามฝั่งเข้าไปที่เมียวดีเยอะนะครับเช่นเราไป
อ๋อค่ะ
ครับ
ค้าขายก็เริ่มที่จะทยอยกลับเข้าไปบ้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็มีคำเตือนให้ระมัดระวังความปลอดภัยซึ่งเขาอยู่กับสภาวะแบบนี้มาตลอด
ค่ะ
10-20 ปีนะครับทุกคนก็จะเรียนรู้ครับการดำรงชีวิตในลักษณะเช่นนี้อยู่แล้วนะครับ
เขาชิน ครับงั้นยืนยันได้ไหมครับว่าณตอนนี้ตรงด่านแม่สอดตากยังมีความปลอดภัยสถานการณ์ไม่ได้ตรึงเครียดจนเกินไปจนต้องห้ามคนไปท่องเที่ยวไปค้าขาย
ค่ะ
คือจะให้ผมยืนยันเลย 100% ก็เกรงว่าจะไม่ยืนยันนะครับแต่ว่าอย่าง
ครับ
ค่ะ
ที่ผมนำเรียนว่าทางกองทัพภาคที่3เนี่ยก็บอกว่ามันก็เป็นภาวะปกติจากสถานการณ์ไม่ปกติเราต้องปิดสะพานนะครับปิดทั้งสะพาน1และสะพาน2สะพาน1คือสะพานเก่าตรงแม่น้ำเมยตรงตลาดริมเมยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมฟังจากทางกองทัพภาคที่3ประชุมหารือเมื่อช่วงเช้าเมื่อสัก
ค่ะ
8 โมงนี่เองนะครับท่านก็ระบุชัดเจนว่าการค้าขายยังคงดำเนินได้ตามปกติแต่ว่าเราก็มีกองกำลังของเราตั้งอยู่สมมติถ้าเกิดมีสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางฝั่งเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปในจุดต่างๆได้อย่างทันท่วงที2นาที
อืม
ครับ
3นาทีก็ถึงนะครับเพราะว่าการวางกำลังเนี่ยเน้นไปเรื่องความปลอดภัย
ครับ
นะครับที่จะลุกล้ำเข้ามาในประเทศไทยครับ
ครับ
ค่ะ
อย่างน้อยๆตอนนี้ถ้ายังไม่มีผลกระทบอะไรกับทางฝั่งไทยมากนักและกองทัพก็เตรียมรับมือในทุกมิติก็ถือว่าไม่น่าเป็นห่วงจนเกินไป
ใช่
ครับวันนี้มีอะไรอยากจะประชาสัมพันธ์เสริมไหมครับ
เรื่อง สถานการณ์ในการเดินทางสงกรานต์ก็มีผลนะครับ
ครับ
ในฝั่งตะวันตกเนี่ยผมคิดว่าก็ไม่ค่อยจะมีอะไรอย่างที่นำเรียนไว้ตั้งแต่ต้นก็คือ กองทัพพร้อมนะครับเพียงแต่ว่าท่านรัฐมนตรีก็ได้สั่งการในเรื่องอีกเรื่องก็คือเรื่องการเดินทางในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ครับเพราะว่า ทางเส้นภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้เนี่ยนะภาคตะวันออกเนี่ยคนเดินทางเยอะ
ครับ
ทั้งนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านสุทินคลังแสงเนี่ยนะครับก็มอบหมายนะครับให้กับสำนักปลัดนะครับไปดำเนินการปรากฏว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับจะเห็นกองกำลังของทหารทั้งในแต่ละจังหวัด 77 จังหวัดเนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่นกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยถึง
ค่ะ
38 จุดนะครับกองทัพบกเนี่ยมีทั่วประเทศก็มีทั้งหมด 76 จุดกองทัพเรือก็เยอะพอสมควรนะครับเพราะว่า 1,500 ไมล์ทะเลไทยเลียบฝั่งตะวันออกตะวันตกเนี่ยนะครับมีอยู่ 74 จุดนะครับแล้วก็กองทัพอากาศ
อืมค่ะ
13 จุด ถามว่าทำอะไรครับทหารหนึ่งเรามีโรงพยาบาลทางการแพทย์นะครับซึ่งบางจุดเนี่ยอยู่ระหว่างโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเราวิ่งจากกรุงเทพมหานครไปสระบุรีเนี่ยถ้าแวะที่ค่ายอดิศรอาจจะสะดวกส่วนหนึ่งหรือว่าไปในต่างจังหวัดสะดวกส่วนหนึ่งทางรัฐมนตรีก็ได้มอบหมายให้ทางการแพทย์เนี่ยนะครับเตรียม standby ไม่นับรวมถึงที่เราเห็นคุ้นตานะครับแวะดื่มกาแฟแวะทำโน่นทำนี่อะไรต่างๆอันนี้คุ้นตาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่ามอบหมายให้ทางกองทัพเนี่ยโดยเฉพาะฝ่ายช่างนะครับเตรียมอุปกรณ์ซึ่งตั้งแต่เช้าเนี่ยเส้นสระบุรีตอนนี้ก็เริ่มหนาแน่นตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหตั้งแต่โรงปูนตรงหนองแคอะไรแถวเมืองสระบุรีที่จะไปปากช่องเนี่ย
ค่ะ เริ่มแน่นค่ะ
ก็หนักหนาสาหัส
ค่ะค่ะ
ครับเส้นนี้หนักหนาสาหัสตั้งแต่เมื่อคืนก็มีรถเสียบ้างนะครับรถยางแตกบ้างทางกองทัพเนี่ยนะครับก็ได้เตรียมทหารช่างไว้ดูแลนะครับถือว่าเป็นการ
อืม
support ช่วยเหลือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางในช่วงนี้ทั้งหมดรวมแล้วนะครับ204จุดทั่วประเทศของกระทรวงกลาโหมครับ
ครับก็ขอบคุณมากนี่ถือว่าเป็นของขวัญเทศกาลสงกรานต์เป็นนโยบายของกระทรวงกลาโหมที่ช่วยเหลือประชาชนในช่วงนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับ
อืม ขอบพระคุณค่ะ
ครับผม